สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นภาคเย็นวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เรามาดูดัชนีหุ้นไทยกันนะคะ ต้องบอกว่าภาพของการแกว่งตัวของ SET Index นั้นเป็น pattern เดียวกันตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ศุกร์จันทร์อังคาร และก็วันนี้วันพุธค่ะ SET Index ทะยานเบรกขึ้นไปผ่านระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดทุกๆวันเลยนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะยืนปิดตลาดได้นะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ดัชนีทะยานขึ้นไประหว่างวันไปทดสอบสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยสาม จุดนะคะ ก่อนที่จะย่อตัวลงมาค่ะ ล่าสุดกำลังจะปิดทำการซื้อขายนะคะ จะพามาดูดัชนีกันค่ะ หลังจากที่ไต่ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสาม จุดตอนนี้ค่ะ ลดช่วงบวกนะคะ เซตขึ้นมาเพียงแค่ สาม จุดค่ะ ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าหก จุด มูลค่าการซื้อขายของวันนี้นะคะ ตอนนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ Big Cap มากันทั่วหน้านะคะ True Corporation ค่ะ ยังคงขึ้นต่อค่ะ บวกเล็กน้อยนะคะ ขึ้นมายืน สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ อิตาเลียนไทย Development ค่ะ ยังไม่ผ่าน เก้า บาทจริงๆนะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ K-Bank ย่อลงไปบาทหนึ่งยืนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ปตท.ตัวแม่นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สามร้อยห้าสิบ บาท และ M-Link ค่ะ เมื่อเช้าเห็นบวกๆอยู่ดีๆนะคะ ช่วงภาคบ่ายนี้มีแรงเทขายออกมานะคะ M-Link ย่อลงมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาล่าสุดของ M-Link นะคะ อยู่ที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูแนวโน้มของ SET Index ในวันนี้นะคะ ขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกรอบนะคะ แต่ว่าปิดยืนไม่ได้แนวโน้มพรุ่งนี้เป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ไปพูดคุยกันค่ะ กับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ เราอยู่ในสายกับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจค่ะ คุณพิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะ ดูเซตตั้งแต่วันศุกร์จันทร์อังคาร แล้วก็วันนี้วันพุธด้วยนะคะ ระหว่างทำวันทำการซื้อขายทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ทุกวันเลย แต่พอปิดตลาดทีไรก็ร่วงลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ทุกทีนะคะ คุณพิชัยประเมินเซตยังไงต่อคะ
เรายังมองดีนะครับว่าในที่สุดแล้วจะทะลุตรงบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย จุดขึ้นไปได้นะครับโดยอาศัยกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายที่ไหลเข้าตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับอันเป็นผลพวงจากการทำ คิว อี ของทั้งธนาคารกลางยุโรปรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเป็นการตอบรับล่วงหน้าของจริงยุโรปจะเริ่มทำตอนเดือนมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแกว่งขึ้นมาเร็วๆก็เป็นเรื่องปกติที่จะเผชิญกับแรงขายทำกำไรระยะสั้นนะครับอย่างวันนี้เนี่ยพอมีข่าวว่าว่ามีแนวคิดจะจัดเก็บภาษีสรรพสามิตมือถือสำหรับ สามจี แล้วก็ สี่จี ก็ฉุดให้หุ้นมือถือเนี่ยลดช่วงบวกลงมานะอันนี้เป็นแนวคิดที่ยังไม่ได้ตกผลึกนะครับ
ค่ะ
เป็นยังมีการเปลี่ยนแปลงไปมาได้ตลอดอ่าก็อยากให้รอฟังอ่าสุดท้ายแล้วจะเอาจริงหรือเปล่านะส่วนเรื่องที่กนง.มีมติห้าต่อสองคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเป็นตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับก็ไม่กระทบต่อตลาดส่วนปูนซีเมนต์ไทยที่รายงาน ตัวกำไรสุทธิออกมา ก็ in line กับที่ตลาดคาดการณ์เช่นกันนะส่วนตัวแนวโน้มเนี่ยตัวปูนซีเมนต์ไทยก็มีมุมมองที่ดีนะครับว่าส่วนต่างของธุรกิจปิโตรเคมีมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วก็มองว่ายอดขายปูนซีเมนต์ในปีหน้าจะโต หกเปอร์เซ็นต์ นะพร้อมประกาศจ่ายปันผลด้วยตรงนี้ก็เป็นตัว kick off นะครับว่า หุ้นที่อยู่ใน real sector เนี่ยก็คงจะเริ่มต้นฤดูกาลรายงานผลประกอบการออกมานะซึ่งความคาดหวังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับเนื่องจากผู้ลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจในช่วง
ค่ะ
ไตรมาสสี่เนี่ยมันฟื้นตัวล่าช้ากว่าที่คาดหวังไว้อย่างไรก็ดีเนี่ยคนก็มีมุมมองเชิงบวกนะครับว่าการปั๊มตัวเมกะโปรเจกต์การอัดฉีดงบ
ค่ะ
ของรัฐบาลออกมาเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจมีทิศทางที่เร่งตัวขึ้นนะครับแต่ไฮไลท์คงอยู่ที่คืนนี้นะครับว่าการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะส่งสัญญาณอัตราดอกเบี้ยอย่างไรนะฮะณขณะนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มองว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเฟดเนี่ยก่อนกลางปีนะฮะเพราะฉะนั้นรอดูฮะว่าถ้อยแถลงของเฟดในค่ำคืนนี้เนี่ยจะทำให้ตลาดปรับเปลี่ยนการคาดการณ์ไหมถ้ายังคงเหมือนเดิมก็เชื่อว่าจะมีความต้องการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ก็คือถ้าหากว่าไม่ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ หุ้นก็ยังคงไปต่อได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามหากว่าส่งสัญญาณขึ้นเร็วกว่าหุ้นก็อาจจะผันผวนได้
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะ นักลงทุนภายในประเทศควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไง เห็นต่างชาติซื้อต่อเนื่องเลยค่ะ
ใช่ครับเนื่องจากเราเห็นนะฮะว่าการทำ คิว อี ทั้งของยุโรปทั้งของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดธุรกรรม carry trading นะครับคือกู้ยืมเงินที่ดอกเบี้ยถูกๆแล้วก็ลงทุนในตลาดที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะฮะหรือซึ่งตอนขาออกอาจจะได้กำไรจากตัวส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับธุรกรรมดังกล่าวเนี่ยคงจะผลักให้ตัวหุ้นขนาดใหญ่เป็นตัวนำตลาดขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนช่วงที่หุ้นขนาดใหญ่เกิดมีจังหวะพักตัวเนี่ยเรามองเป็นโอกาสของการเก็บสะสมนะฮะอย่างกลุ่มธนาคารเราชอบ K-Bank อย่างกลุ่มมือถือเราชอบ InTouch Advance อย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยกลยุทธ์
ค่ะ
selective buy นะครับในหุ้นขนาดกลางลงมาที่เล็งเห็นการเติบโตเช่นในกลุ่มรับเหมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นกันที่ตัวรับเหมาใหญ่นะครับซึ่งเราก็โอเค
ค่ะ
ซี เค สเตคอนหรือถ้าเป็นตัวขนาดเล็กเราชอบอย่างเสาเข็มซีฟโก้เป็นต้นนะฮะหรือในธุรกิจประกันชีวิตเราชอบ บี แอล เอ ในธุรกิจอื่นๆตัวเล็กตัวน้อยอย่างดิจิตอลทีวีเราชอบ อาร์ เอส อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเป็นจังหวะที่มีการย่อตัวลงนะฮะก็ค่อยๆทยอยเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ครับ
ค่ะเอากลุ่มพลังงานนะคะ คุณพิชัยมีมุมมองกับราคาน้ำมันยังไงบ้างคะ
ราคาน้ำมันยังอยู่ในช่วงของการแกว่งย่ำฐานนะครับยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าได้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วนะฮะแล้วถ้าดูจากประสบการณ์ตอนช่วงปี
ค่ะ
ศูนย์เก้า นะครับน้ำมันที่ลูดลงมาจากหนึ่งร้อยสี่สิบสองเหรียญลงไปถึงสี่สิบเหรียญนะตอนนั้นใช้เวลาประมาณหกเดือนสี่สิบเหรียญกับหกสิบเหรียญเนี่ยใช้เวลาอีกหกเดือนในการแกว่งย่ำฐานนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยก็คง คล้ายๆกันนะก็คือตอนนี้หนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญลงมาแถวๆ สี่ห้าสิบเหรียญเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับก็คงจะต้องใช้เวลาในการแกว่งย่ำฐานห้าสิบเหรียญบวกลบไม่เกินสิบเหรียญเนี่ยอีกหลายๆเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหุ้นในกลุ่มพลังงานดีดขึ้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการเข้าซื้อสามารถดึงจังหวะการเข้าซื้อได้แต่ถ้าถามในมุมของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรามองว่าหุ้นพลังงานแทบทุกตัวเนี่ยได้สะท้อนมุมมองเชิงลบ เยอะเกินไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดทุนสต็อกน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อราคาน้ำมันดิบอาจจะเซลงต่ำกว่าสี่สิบเหรียญนะฮะแต่ราคาที่เห็นอยู่เนี่ยน่าจะลงเยอะเกินไปนะเพียงแต่ว่าการเข้าซื้อในช่วงนี้ราคาก็จะไม่กลับเร็วเพราะฉะนั้นสามารถต่อรองราคาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายขอกรอบดัชนีในวันพรุ่งนี้แล้วก็ภาพใหญ่สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ด้วยค่ะ
สั้นๆเนี่ยถ้าเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนอะไรแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดนะฮะส่วนด้านล่างแนวรับ
ค่ะ
หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าภาพระยะสัปดาห์เราเชื่อว่าจะทะลุตรง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปนะครับแล้วก็แนวต้านหลายๆสัปดาห์จากนี้เรามองว่าจะโน้มขึ้นเข้าหา หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ มองกรอบของแนวรับดัชนีอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ ในระยะสั้น หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดค่ะ ขยับขึ้นไปหลังจากนี้โมเมนตัมของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยยังคงมีทิศทางเชิงบวก มีแนวโน้มที่จะค่อยๆแกว่งตัวขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะ โดยมีสมมติฐานก็คือเฟดจะต้องไม่มีการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเองก็ต้องจับตาการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในค่ำคืนนี้ค่ะ ส่วนหุ้นที่แนะนำในช่วงนี้นะคะมีหลากหลายกลุ่มนะคะ แต่หุ้นที่ต้องระมัดระวังแล้วก็น่าจะต่อรองราคาได้นะคะ นั่นจะเป็นกลุ่มของพลังงาน เพราะว่ายังไม่เห็นราคาน้ำมันนั้นสะท้อนจุดต่ำสุดนั่นเอง ซึ่งก็ยังเป็นปัจจัยที่จะยังคงกดดันอยู่ค่ะนี่เป็นมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุน พูดคุยกันกับนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ